สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบดีใช่ไหมคะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยนั่งรับประทานอะไรต่อมีอะไรกันทั้งวัน และเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงต่อการมีปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดสูง
อืม
แล้วก็พันธุกรรมด้วย
ค่ะ
ทั้งครอบครัวเลยคุณผู้ชมคะแต่โชคดีค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังไม่ต้องรับประทานยาไปตลอดชีวิตเพราะว่าวันที่ไปตรวจสุขภาพบังเอิญบังเอิญไปพบผลิตภัณฑ์ชีวาเข้าคุณผู้ชมคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เลยสนใจแล้วก็เช็คเลยเพราะปกติแล้วคนนี้จะกินอะไรเนี่ยต้องศึกษาก่อน
อืม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผลิตภัณฑ์ชีวาสกัดจากผักเชียงดาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ ต้นแบบนี้ค่ะ ซึ่งมีประวัติในการรับประทานมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วในบ้านเรานะคะ
อืม
และอันนี้เนี่ยคือสายพันธุ์พิเศษค่ะ เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ เอ็ม ที เก้า ซึ่งมี gymnemic acid สูง ซึ่งมีสรรพคุณพิเศษเลย ควบคุมปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดได้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังต้องศึกษาต่อ ก็รู้ว่าอุยตายเขามีงานวิจัยค่ะ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บุกไปเลยค่ะ ไปดูถึงแปลงปลูกถึงได้รู้ว่าโอ้ตายแล้วก็เป็นออร์แกนิก ไม่ใช่ออร์แกนิกธรรมดาเอาดินไปใส่แล้วก็บอกออร์แกนิกนะคะ เป็นออร์แกนิกที่ได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเนี่ยสามใบแรกเนี่ยนะคะหนึ่งกิโลสกัดขึ้นมาเสร็จคุณผู้ชมเจ้าค่ะจะได้หนึ่งแคปซูลนี่นะคะ
อืม โอ้โฮ
แล้วก็ผสมกับอบเชยค่ะ รับประทานเสร็จแล้วนะคะ จะช่วยควบคุมปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์รับประทานทันที แล้วก็ตัวเองรู้สึกว่าอุ๊ยมันได้ผลนะสำหรับตัวเองก็เลยรับเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็แนะนำคนมาจำนวนมาก คุณผู้ชมคะเป็นเวลาสามปีแล้วนะคะ ที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยแนะนำคนโน้นแนะนำคนนี้ไม่มีใครต่อว่าทุกคนได้ผลดีต่อการรับประทานผลิตภัณฑ์ชีวาจากผักเชียงดากันทุกคนค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มามายืนอยู่ตรงนี้มายืนยันกับคุณผู้ชมว่านี่คือคนกินนะคะ แล้วก็คนที่ศึกษาแล้วก็กล้าแนะนำคนอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มายืนอยู่กับคุณผู้ชม
อืม
ก็กล้าที่จะมาแนะนำกับคุณผู้ชมนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ชีวาดี แล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกายได้นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผลิตภัณฑ์ชีวา หนึ่ง กระปุกปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะพิเศษวันนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังค่ะ
ค่ะ
สอง กระปุกเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ยังไม่พอแถมให้อีกหนึ่ง รวมเป็น สาม แล้วนะคะ มีเครื่องหมายอย.เครื่องหมายรับประกันคุณภาพต่างๆ ครบทุกอย่าง
อืม
ไม่มีเคมีนะคะ แม้กระทั่งแคปซูลที่คุณผู้ชมค่ะ จากข้าวโพดค่ะ รับประทานเสร็จแล้วพี่น้องมุสลิมก็ทานได้ ไม่มีเคมีใดๆสะสมไม่เป็นอันตรายต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายค่ะคุณผู้ชม ย้ำค่ะ ชีวานะคะ หนึ่ง กระปุกนะคะ ปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พิเศษวันนี้ สอง กระปุก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ยังไม่พอนะคะ แถมให้อีกหนึ่งเป็น สาม ค่ะ